เพื่อนๆ FC ทุกคนวันนี้สุรีก็พาเพื่อนๆทุกคนทุกท่านมาอัปเดตสวนส้มพันเตี้ยครับเพื่อนๆนี่ครับผม ลูกเตี้ยๆแต่ดกมากครับเพื่อนๆต้นเตี้ยๆแต่ดกมากขออภัยนะครับเนาะประมาณนี้ ต้นสูงประมาณ1เมตรเมตรนิดๆครับเพื่อนๆแต่ลูกเพื่อนๆดูนะครับเด้อ นี่ครับผมดกมาก ลูกหนึ่งต้นหนึ่งก็เป็น100 กิโลเลยครับเพื่อนๆดกพอสมควรนะครับเนาะ นี่ครับเพื่อนๆเป็นส้มเขียวหวานครับเพื่อนๆส้มเขียวหวานหรือพูดอีกทีนึงก็ส้มเช้งก็ได้ครับเพื่อนๆนี่ครับผม ว้าว ต้นนิดเดียวแต่ดกมากครับเพื่อนๆดกอลังการเลยครับผม ต้นหนึ่งหลายร้อยกิโลครับเพื่อนๆต้นหนึ่งหลายร้อยกิโลนะครับเนาะ นี่ครับผม ส้มครับพ่นส้มครับส้ม <laughs> ดกมากครับเพื่อนๆคลิปสุรีก็จะเป็นคลิปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเป็นคลิปแนวสวนนะครับเนาะ ชมสวน ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะสุรีค้นหาตัวเองเจอ ก็คลิปก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ FC นะครับเนาะ ก็ขอบคุณ FC และเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่คอย support ส่งกำลังใจให้กันนะครับเนาะ นี่ครับผม ส้มจะส้มส้มพันเตี้ยต้นสูงประมาณเมตรนิดๆครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลำต้น สูงประมาณ1 เมตรนิดๆครับเพื่อนๆแต่ว่าดกมากครับผม พูดอีกทีก็จะเป็นส้มเปลือกหนา ส้มเช้งส้มเขียวหวานก็คล้ายๆกันครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะ ลูกเขาดกมากประมาณนี้เลย หอม <laughs> หอมกลิ่นส้มครับเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆนี่ วิตามินซีสูงครับเพื่อนๆวิตามินซีสูงนะครับเนาะอยู่ใกล้นี่น้ำลายแตก <laughs> ครับผม ครับผมก็สวัสดีจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเนาะประมาณนี้เลย ส้มจะส้ม ส้มเขียวหวาน เรียกได้หลายๆชื่อครับเพื่อนๆทั้งส้มเขียวหวานส้ม เปลือกหนาส้มเช้งนะครับเนาะ คล้ายๆกันครับเพื่อนๆสีสันลูกแล้วก็คล้ายๆกันนะครับเนาะประมาณนี้เลย กับบรรยากาศวันนี้ขมุกขมัวครับผมเพื่อนๆ อากาศขมุกขมัวมาก ครับผมวันนี้อากาศดีครับ มุกขมัวครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีมาก ครับผม คลิปนี้สุรีก็พาเพื่อนๆทุกคนทุกคนทุกท่านมาเที่ยวชมสวนส้มนะครับ ประมาณนี้ ต้นเตี้ยๆแต่ดกครับผม ขอบคุณเพื่อนๆและ FC ครับ